สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปีใหม่ดั้มซิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานนี้ว่าแมคโครเราจะขึ้นยังไงนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้น้องพยายามขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นยังไม่ได้เพราะว่าทางมันชันด้วยแล้วน้องก็เพิ่งหัดขับด้วยนะคะ ตอนนี้ตูดก็ถึงดินเป็นเรียบร้อยต้องให้เถ้าแก่นะคะ เดินลงไปดูว่าต้องทำยังไงถึงจะขึ้นได้นะคะ น้องยังไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่นะคะ เปิดช่องมาก็ขอพูดสาระเลยแล้วกันเนาะ ตูดมิดดินเลยแท็กนี่คือมิด แต่ว่าดินมันแข็งอยู่ค่ะ ข้างล่างน่าจะไม่เป็นอะไร ลงไปโกยนะคะ ให้มันเป็นสระ ตอนนี้ก็2 โมงกว่าๆแล้วค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าในกล้องมันอาจจะสว่าง ไป เมื่อกี้แอบลุ้นอยู่ว่าน้องขึ้นไม่ได้ มันลื่นด้วย แล้วก็น้องแบบมือใหม่ นะคะ แล้วน้องก็ไม่ได้ เมื่อกี้น้องก็ไม่ได้เปิดทางให้ใหญ่เท่าแท็กเท่าไหร่น้องมันก็คิดว่าขึ้นได้เลยก็ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ตักดิน slope ให้มันลงให้แมคโครมันขึ้นได้ แต่ก็คือมันก็ไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าช่วงล่างแมคโครก็ยังดีอยู่แล้วก็ดินข้างล่างก็คือแข็ง นะคะ ฟรีฟรีฟรี งานนี้นะ หยาพอก่อน น้องมันก็อยากจะทำให้เห็นว่ามันก็ทำได้นะแต่ก็ น้องเพิ่งหัดขับนะคะ ก็พอล่องหน้าดินได้ขุดสระได้ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเก่งยังไม่ค่อยประสบการณ์น่าจะยังไม่ค่อยโชคโชนสักเท่าไหร่นะคะ โอ้แท็กฟรีกันเลยทีเดียวเชียว พอแล้วพอแล้วโอ๊ยสไลด์สไลด์ เธอ พี่ไม่ขับอ่ะ เถ้าแก่ถือว่าใจแข็งนะคะ ให้ลูกน้อง หัดขับด้วยแล้วก็ สอนด้วย หันฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ โอ้ยแอบเสียว บอกแล้วพี่เปียกอะใช้น้องเยอะเกินมันดึกแล้วน้องมันมองทางไม่เห็นน่ะ แล้วก็ใช้แต่น้องใช้แต่น้องแต่น้อยไปซื้อเหล้าถึงไหนแล้วนี่ เนี่ย พอพี่เปียกคนเดียวเลย พอพี่เปียกคนเดียวเลยใช้น้องให้น้องไปโกยดินไง แล้ว เอาไงอะ เธอขับเองไปเลย อ่ะ หนูรู้ก็รอบนั้นที่นายขับก็สายจะเดินแตกใช่ไหมที่ไปถางป่าวันนั้นอะใช่ปะ
สายจะเดินแต่ก็ตอนนี้มันรั่วอยู่
เออ
ตอนนี้มันก็ยังรั่วอยู่
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ตั้งเที่ยงคุณเองเลิ่ง
เฮ้ยเก่งมากก็ไปทำเองเลยป่ะ
ไม่
จริงๆทีมงานเราเป็นคน
วันนี้เป็นพนักงานขับหกล้อครับ
อะไรนะ
วันนี้พนักงานขับหกล้อ
เอาล่ะก็เลยยืนดูน้องเฉยๆโอเค
ไม่ใช่พนักงานครับผม วันนี้ทำตามตำแหน่งครับทำตามตำแหน่งครับ
ก็ไปทำให้เด็กมันดู
เราเอาไม่ไอเราเอาหกล้อกลับบ้านก็พอ
เอา ตอนนี้เมากันหมดแล้วยกเว้นหนู ใช่ไหม ดูหน้ายุมยุมนี่คือ
ไม่ใช่
สาขา
เชื่อถ้าเริ่มเชื่อบ่เรื่องนี้เองมาเถอะ
ที่
หมดแล้วนะ1 เดือนหมด
แม่ตะเลยก็บ่ดันเจ๊เสร็จแล้วตะเลยพัดอยู่ต้องพัดใดมาที่
ที่คุณเองแล้วตะเลิง
อยู่ต้องพัดใดมาที่
นี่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 ก็ต้องวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยน้องน้องน้อง
ที่เชื่อหมอหมอเรียนมา
อยู่ต้องพัดใดมาที่
มันฟรีด้วยแหละ ขี้ตมมันเลอะแท็ก
นี่กูเดินติดมาค้างกูเตงมาพร้อมอย่างเมียงกลัง
เฮ้ย แล้วก็
คุณซ้อมเมียงกลังเพื่อชื่อก็เดินแต่มาข้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียวหน้าฟ้ามอ่ะ
อันเดียว ใกล้เฮาดึงใกล้
ถือว่าเท่าแก่นี่ใจแข็งมากนะคะ
ไม่ใช่ใจแข็งแกเรียกมันลงแล้วมันไม่ลง
อ๋ออะไรนะพี่ว่าอะไรนะ
มันไม่ลง
อ๋อเรียกมันลงแล้วมันไม่ลงอ๋อขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ผมทำไม่เป็น
เอ้ย อันตัดเลย
แต่เรียกให้น้องมันลงหลายรอบแล้วแต่มันไม่ได้ยินไง โอเค จะได้แล้ว อึ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระโดดกระเด่งหมดเลย เดี๋ยวให้มันขึ้นให้ได้ก่อนใจเย็นๆให้มันขึ้นให้ได้ก่อน ให้ระวังคว่ำ เสี่ยวนะ จริงๆหนูก็ขับไม่เป็นหนูก็ไม่ได้เก่งหรอกก็แอบลุ้นก็ถือว่าน้องเขาก็ถือว่าก็โอเคอยู่ มาเลยมาเลยอ้าย เสียวอ่ะ แอบน่ากลัวอยู่เด้อ เพราะว่าแบบดูล้อมันลอย กลัวคว่ำ โอเค อยู่รอดปลอดภัยแล้วนะคะ แต่น้อยเตรียมถอยรถเลย
ดินไง
แกจะเอากลับบ้านไปซื้อข้าวเหล้าไปซื้อเหล้า
มีรายการมีด้วยโดน
โอเคแล้วน้องขึ้นมาได้แล้วนะคะ
หมดนะ
น่าจะเปิดทางให้ตัวเองได้ขึ้นก่อน ทำไมพี่ไม่ขับเอง ทำไมพี่ไม่ขับเอง
ฮะ
ทำไมพี่ไม่ขับเอง <laughs> ทำไก่หัวเราะงี้คืออะไรก่อน หัวเราะแรงมาก
ไม่อยากเลอะขา
ไม่อยากเลอะ
เดี๋ยวขามันเลอะ
ระวังเลอะขา กับรถน็อกมีพี่เอาไหนอุ้ยแต่กลิ่น ไอ้นั่นอะ กลิ่นน้ำมันอะน้ำมันไฮดรอลิก
อ๋อจะน้อยดอย
ไม่แต่น้อยจะถอยมาใส่ดิน แต่น้อยจะถอยมาใส่ดิน เพราะว่าแกจะเอาดินกลับบ้าน มืดมากนะแต่ว่าในกล้องสว่างมากเลย เดี๋ยวมี ลุงจะเอารถมาใส่ดินกลับบ้านอ่ะ จริงๆคือมันมืดแล้วนะมัน เกือบทุ่มอ่ะแต่ว่า กล้องมันสว่างมากกล้องไอโฟน โบกโบกให้แกด้วยแกมองเห็นไหมล่ะ
เออในรถกี่เลิก
แต่น้อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละ
แต่น้อยยกล้อให้ดูหน่อยขึ้นตรงนี้แหละ จริงๆมันมืดนะมืดถึงขั้นว่าหกเราต้องเปิดไฟ ขึ้นแป๊บใดบ่ ขึ้นจากสระได้ก็โล่งอกเลยนะคะจริงๆวันนี้ว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรแล้วนะเพราะว่าแบบเพลียด้วยเหนื่อยด้วยแต่ว่าเจอน้องขุดอะ น้องพยายามขึ้นหลายรอบแล้วนะแต่ว่าเราก็ว่าเราจะไม่ถ่ายก็เลยถ่ายดีกว่าเผื่อมีคนอยากดู ขึ้นมาได้ก็ปลอดภัยแล้วนะคะนั่นคือหลุมที่ มันไม่ได้ว่ามันจะจมหรือจะอะไรแต่ว่ามันลื่น แล้วน้องก็ยังมือใหม่ด้วยประสบการณ์ยังไม่โชคโชนสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะตักดินใส่รถ เลิกงานนะคะ นี่ อาจจะกล้องสั่นๆหน่อย เดี๋ยวมาดูฝีมือการตักดินอุ้ยเสียงอะไร อะไรเมื่อกี้
ไม่ติดแล้ว
เป็นไรอ่ะ
เป็นระเบิด
เอาเหรอ พี่ติ๊บเมื่อกี้เป็นไร
ช็อต
แบตมันช็อตเหรอ เฮ้ยแต่มันดังบูมเลยนะ
ลองดิ
รู้สึกว่ารถคันนี้เจอกล้องไม่ได้แล้วมีปัญหาตลอด ฟอร์มไง
แต่คุณหลวง
นายจะมาใส่เครื่องได้ แล้วก็
พูดเลยโอ้
ยังดูในกล้องอ่ะโคตรสว่าง
กี่บาทแล้วโทรศัพท์นี้
เกือบสาม
รามรก
พอตอนน้อยเดินไปแล้วก็โดน
บอกไม่กลัวเอาลูกรัง
ให้กระตัวน้อยๆเดินไปแล้วก็โดน
แล้วไม่โทรไม่เปิดไฟอ่ะ
น้องมันไม่รู้น้องมันเพิ่งขับคันนี้ นี่ค่ะรถหกล้อรอใส่ดินเอากลับบ้าน
บอกโอเคด้วยด้วย
ว่า
มีครับไปเอาเช็คครับ
เออ
เช็คไม่เบิก5,000
เออ
หักเดือนละ2,000หักวิกละ 2,000เด้อ
ฟ้าลูก
ฮะ
หักวิกละ 2,000
เป็นอะไรฟ้า
เนี่ยนะแบบเนี้ยเนี่ยนะ หักวิละ50,000
เออให้หักวิกละ2,000แค่นั้นแหละมีตังค์จ่ายเยอะหรอก
โอ้ยรถนี้เนาะสะอ่อน หล่อแค่ท่อนบนนะคะดูท่อนล่างก่อนท่อนล่างน้องโป๊เปื่อย น้องโป๊เปื่อยนะคะ
โลน่าจะดู
เดี๋ยวคันนี้พูดเดี๋ยวใส่บางคุณให้อย่างนี้หน่อย
ไม่
ไอ้ลายเชือกอะมีด้วย
จมหาแล้วเมื่อกี้สตาร์ท
ถือกล้องเนี่ยเขาจม
เมื่อกี้ก็จะสตาร์ทไม่ติดอยู่แล้ว
เดินกล้องไม่ได้จมอย่างเดียว
แต่จมอย่างเดียวเลยรถคันนี้
ไม่ได้จมอย่างเดียวเลย
ดูทะเบียนไว้เด้อใครจะมาถ่ายรถคันนี้จำทะเบียนไว้เด้ออย่าให้เจอเด้อเดี๋ยวจมโชว์มาท่าน ตักดินแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปีขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่างปีใหม่ดัมซิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะปีขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ นู่นรถหนูอยู่นู่นค่ะ บ๊ายบายค่ะ